สวัสดีค่ะ มาพบกับเท็ดดี้พออีกแล้วนะคะ เห็นข้างหลังแบบนี้นะคะ จะเป็นงานไหนไปไม่ได้เลย นั่นก็คืองาน Bangkok International Motor Show ค่ะ และงาน motorshow นะคะ ก็ได้จัดเป็นครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายนเลย และภายในบูธ แอล เอ็กซ์ Mode นะคะ by Teddy เนี่ย จะมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายด้านในบูธกันเลยค่ะ
ซึ่งในวันนี้เป็นวันแรกของงานยุ้ยก็ขออาสาพาคุณลูกค้าทุกท่านมาชมบูธของเรากับบูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy และนี่คือบูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy นั่นเองค่ะ จุดสังเกตบูธของเราหาไม่ยากเลยค่ะ เมื่อเดินเข้างานมาให้สังเกตที่เสาด้านข้าง จะอยู่บริเวณเสาที่ สิบหก ถ้าเจอป้ายบูธ แอล เอ็กซ์ Mode สีเหลือง และมีน้องหมีตัวใหญ่ๆแบบนี้ ก็ใช่เลยค่ะ และที่บูธของเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมากมายสำหรับ Alphard และ Vellfire มาให้เลือกรับกันแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ กับโปรเป็นเจ้าของ Alphard รุ่นเบาะไฟฟ้าในราคาไม่ถึง สาม ล้านบาท ซึ่งคุณลูกค้าก็จะได้เป็นเจ้าของรถ Alphard X Hybrid ที่ด้านหน้าเป็นแบบ Luxury และมาพร้อมกับเบาะหนัง Nappa สีครีม ที่ตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นโปรฟรี Teddy Service Package ค่ะ เป็นการให้warranty และ Service ฟรี สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือจะเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนไปเลยค่ะ และยังเลือกรับโปรสุดพิเศษกับโปรฟรีชุดแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode แท้จากญี่ปุ่นมูลค่ากว่า สองแสน บาท ที่สำคัญการันตีความเป็นของแท้ด้วยใบเซอร์แบบนี้เลยค่ะ และยังสามารถเลือกรับโปรออกรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ Alphard หรือ Vellfire ได้แล้ว ไม่เพียงเท่านี้เรายังฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันออกรถให้อีกด้วย พร้อมกับรับของแถมไปเลยมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ที่สำคัญสามารถจัดได้ทุกอาชีพโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ และอย่าลืมมาเจอเจอกับเท็ดดี้ยุ้ยและเหล่าเท็ดดี้ท่านอื่นๆ ที่บูธ แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy ในงาน motorshow ครั้งที่ สี่สิบสาม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน ห้ามพลาดนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ทาง แอล เอ็กซ์ Mode by Teddy นะคะ ได้จัดกันมาให้แบบเต็มๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถ Alphard นะคะ หรือว่า Vellfire เรียกได้ว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาในงานนะคะ ก็สามารถรับโปรโมชั่นเดียวกันกับงาน motorshow นะคะ ได้ที่ Teddy ทั้ง สี่ สาขานะคะ ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย